สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ เราก็มากับเมนูของ
ข้าวเหนียวมะม่ว
ใช่ครับและข้าวเหนียวมะม่วงนี้นะครับ
ง
ก็คือข้าวเหนียวมะม่วงถาดยักษ์นั่นเองถาดใหญ่นะครับ ก็คือเมื่อกี้ลองชิมนิดนึงนะมะม่วงเนี่ยรสชาติเป็นไงเจ๊
หวานมากเลย
หวานมากๆเลยนะทุกคนนะ มันไม่ใช่หวานธรรมดานะครับ หวานมาก ในถาดนี้นะครับ เราก็จัดกันเองนะ มันก็แบบอืม
จะเละๆหน่อย
ใช่ครับ แต่ว่าอร่อยนะครับ
รสชาติเขาทำมาอยู่แล้ว
เออใช่รสชาติเขาทำอยู่แล้วก็อร่อย <laughs> อันนี้ก็จะเป็นถั่วนะเจ๊เขาเรียกว่าถั่วอะไรฮะถั่วลันเตา
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อเทเทเทปั๊บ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 อืม
หมดแล้ว
เอาละครับทุกคน เพื่อไม่ให้เสียเวลากดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้ว
ก็ไปกินเลย
อ่า กินกับข้าว อันนี้ข้าวอะไรนะเจ๊
ข้าวเหนียว
มันเหมือนข้าวเหนียวเลยทุกคน ก็ข้าวเหนียวอะไรแต่ว่ามันมันต้องมีชื่อเรียกดิ มันมันมันอ่ะ มันออกมันมาก
ข้าวเหนียวกะทิเหรอ
กะทิ กะทิเพิ่งเทใส่นะครับทุกคน อืม
อืม
มันหวานแล้วมัน มันดี มันดีมากเจ๊
อืมหวานมาก
อืม กี่แคลเนี่ยเจ๊กี่แคล น้องกำลังลดน้ำหนักทุกคน แต่ว่ามื้อนี้ไม่เป็นไรเนาะเจ๊เนาะ
กินทุกวัน
อืม กินทุกวัน อืม อื
อื
ม
ม
ตัวข้าวกับน้ำกะทิมันคือมันเนาะ แต่ว่า ไอตัวมะม่วงเนี่ยทุกคน หวาน ใช้ได้เลยนะ ใช้ได้เลย ต้องกิน ต้องกินคำใหญ่ๆ มันไม่ค่อยเห็นนะ มันอาจจะขาวๆหน่อยนะครับ ออกขาวๆหน่อยนิดนึง อืม หรอ
หวาน
แต่ผมชอบหวานอะ ตอนนั้นกินแล้วมันเปรี้ยวไง กินเปรี้ยวแล้วมันกลิ่นแปลกๆ ไม่ค่อยเอาเท่าไหร่ นี่อันนี้หวาน โอเค แต่ก็ควรกินให้พอประมาณนะเจ๊เนาะ กินเยอะ กินหวานเยอะ กิน กินแบบปริมาณเยอะเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวนี้ ไป มันตก อืม อื้อหือ นี่
โอ้ยเหนื่อย
เหนื่อยอะไร
เคี้ยว
<laughs> มันเป็นข้าวเหนียวไง ถือว่าเป็นของหวานเนาะ ถือว่าเป็นของหวานนะ
ว้าว
อืม โอ้ my god ก็หวานไปหน่อยอ่ะ
เมื่อกี้ยังบอกเลยว่าอร่อย
ก็อร่อยไงแต่ก็หวาน หุยลืมเลยทุกคน บ้านข้างบ้านเขาก่อสร้างนะครับ ก็มีเสียงรบกวนนิดนึง ก่อสร้างไม่เคยหยุดเลยนะ
ไม่ต้องพูด พูดทำไม
อืม ตัดไปครึ่งหนึ่ง
ฝนตกแล้ว กินแค่มะม่วงดีกว่า
ทำไม
อืม
แต่จริงๆนะทุกคนเจสซี่รู้สึกไหมว่าข้าวเหนียวอ่ะ มันจะกินแล้วก็อิ่มง่ายกว่า อิ่มง่ายกว่าข้าวหุง รู้สึกไหม มันเหมือนมันหนักกว่าไหม น้ำหนัก
ไม่รู้
น้ำหนักมันน่าจะมัน
หนูหนูไม่ได้กินข้าวปกติ
น้ำหนักมันจะน่าจะเยอะกว่า ไม่ก็ข้าวเหนียวก็ข้าวเหนียวไงพวกเราอะไรก็กินข้าวเหนียว อืม กินช้าจังเลยเจส
อิ่มมาก
แต่รู้สึกว่านี่จะหวาน หวานจนเกิน หวานแบบหวานเกินไปทุกคน แล้วทำให้รู้สึกว่าถ้าเกิดกินเยอะๆมันจะเลี่ยนใช่ไหม มันจะออกความเลี่ยนนะ หืม
ใครเป็นเบาหวาน
น้องบอกกินเยอะเป็นเบาหวาน
แต่มันก็เยอะนะ
เออมันก็เยอะ เยอะอยู่ รู้สึกว่ากินเนี่ยจะหมดแล้ว มะม่วงมะม่วงเนี่ย อือหือ
กินเยอะอะ
วันนี้ก็แบบ มาแปลกๆหน่อยทุกคน เมนูของหวาน น้องคืออิ่มแล้วใช่ไหม ทำไมอิ่มเร็ว ปั๊บ
โหข้าวเยอะมาก
เข้าไป เยอะจริงทุกคน ข้าวเหนียวถาดหนึ่ง เอ้ย ประมาณเนี้ย เกินไปครึ่งถาดนะ ถาดใหญ่จริงๆ ถาดมันใหญ่
ไหนนิดเดียวเอง
นี่ดูมือ อันนี้คือแบบมือได้ไม่ถึงแบบ มือเดียวยังไม่ถึงครึ่งถาดเลยเนี่ย ประมาณครึ่งครึ่ง ครึ่งครึ่งนิดนิด อะไรเนี่ย จะหมดแล้วทุกคน
ข้าวก็เยอะมาก
ผม
อืม แล้ว คุณไม่กินข้าวที่เหลือต่อนะ
เรากินหมดแล้วทุกคน
กินมะม่วงหมด
มะม่วงหมด มะม่วงหมด แต่ข้าวก็แบบ โอ้โหเหลือ เหลืออยู่แหละ
ไม่กินแต่มะม่วงต่อไป
อะไรนะ
กินแต่มะม่วง
แล้วครับทุกคน กด
ไลค์
กด
แชร์ subscribe
กด เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้อง
ขอตัวไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
ค่ะขอตัวลาไปก่อนนะครับว่าโอ้บ๊ายบาย
ไม่อะไร